เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ผู้ใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ Reddit ลุกฮือด้วยความโกรธแค้นต่อนักวิจัยของมหาวิทยาลัยซูริกในสวิตเซอร์แลนด์ ที่ทำการวิจัยประสิทธิภาพของปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI ในการเปลี่ยนใจผู้คนในโลกออนไลน์ โดยคนเหล่านั้นไม่รับรู้แม้แต่น้อย ว่าคนที่พวกเขากำลังถกเถียงอยู่ด้วย ไม่ใช่มนุษย์ ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยซูริกกำลังเผชิญเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก หลังพวกเขาเปิดเผยว่าเขาเคยใช้ AI เข้าร่วมสนทนาในชุมชนออนไลน์ ชื่อ r/changemyview บนเว็บไซต์ Reddit มีเป้าหมายเพื่อทดลองว่า ข้อความที่สร้างโดย AI สามารถเปลี่ยนความคิดเห็นของผู้คนในประเด็นทางสังคมได้มากน้อยเพียงใด ตลอดระยะเวลา 4 เดือน ทีมนักวิจัยได้สร้างบัญชีปลอม 34 บัญชี และโพสต์ข้อความมากกว่า 1,500 ครั้ง ถกเถียงกันในหลายประเด็น ตั้งแต่สาเหตุพฤติกรรมความดุร้ายของสุนัขพิทบูล วิกฤตที่อยู่อาศัยในสหรัฐ ไปจนถึงนโยบายด้านความหลากหลาย และการยอมรับความแตกต่าง หรือ DEI แต่สิ่งที่น่าสังเกตคือ AI ไม่เพียงแต่สามารถแสดงความคิดเห็นอย่างเป็นเหตุเป็นผล แต่ยังสอดแทรกเรื่องราวชีวิตของคู่สนทนาลงไปด้วย เช่น อ้างว่าเคยเป็นผู้ให้คำปรึกษาทางจิต หรือแม้แต่เคยเป็นเหยื่อในคดีล่วงละเมิดทางเพศในวัยเยาว์ ผลการวิจัยเบื้องต้นชี้ว่า เมื่อ AI ปรับวิธีการพูดให้ตรงกับประวัติส่วนตัวของผู้ใช้ เช่น อายุ เพศ และอุดมการณ์ทางการเมือง ข้อคิดเห็นจาก AI มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนใจคู่สนทนาได้มากกว่า และได้รับคะแนนโหวตสูงกว่าข้อความจากผู้ใช้งานจริงอย่างเห็นได้ชัด คะแนนโหวตเหล่านี้มีน้ำหนักในการโน้มน้าวความสนใจของผู้ใช้งาน Reddit อย่างมาก เนื่องจากเว็บไซต์นี้มีจุดขายในฐานะชุมชนที่ให้ความสำคัญกับมุมมองของมนุษย์ แม้การวิจัยในครั้งนี้จะน่าสนใจในเชิงวิชาการ แต่การทดลองครั้งนี้ได้จุดชนวนความไม่พอใจอย่างรุนแรง เพราะชุมชน r/changemyview มีกฎชัดเจนว่าห้ามใช้คอนเทนต์ที่สร้างโดย AI ยิ่งไปกว่านั้นนักวิจัยยังไม่เคยขอความยินยอมจากผู้ใช้ก่อนทำการทดลอง ซึ่งถือเป็นการละเมิดหลักจริยธรรมในการทำวิจัยอย่างร้ายแรง จนกระทั่งวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมา นักวิจัยแจ้งให้ผู้ดูแลเว็บไซต์ทราบถึงการทดลองดังกล่าว 1 เดือนต่อมา คณะกรรมการจริยธรรมของมหาวิทยาลัยออกแถลงการณ์ว่าการวิจัยได้รับการพิจารณาแล้ว แม้ว่าคณะกรรมการชุดนี้จะส่งคำเตือนอย่างเป็นทางการถึงหนึ่งในนักวิจัย แต่ก็ไม่สามารถห้ามการวิจัยได้ เนื่องจากมีหน้าที่เพียงให้คำแนะนำเท่านั้น คำตอบนี้ยิ่งทำให้ผู้ดูแลเว็บไซต์ Reddit ไม่พอใจ และตัดสินใจออกมาเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมด พร้อมประกาศจุดยืนว่าการทดลองดังกล่าวละเมิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ด้านผู้ใช้งานใน Reddit หลายคนแสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจน มีทั้งคำกล่าวหาว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการละเมิดความไว้วางใจ น่ารังเกียจและไร้จรรยาบรรณ และมหาวิทยาลัยซูริกออกมาระบุว่ากำลังสอบสวนกรณีนี้อย่างเป็นทางการ เหตุการณ์นี้ได้จุดประเด็นสำคัญขึ้นหลายประเด็น นอกจากข้อถกเถียงด้านจริยธรรมในการทำวิจัยผ่านโลกออนไลน์แล้ว อีกหนึ่งคำถามที่สังคมต้องหยิบยกขึ้นมาทบทวน คือเมื่อเทคโนโลยี AI ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว เส้นแบ่งระหว่างความรู้เท่าทันสื่อ กับความรู้เท่าทันเทคโนโลยี AI ก็เริ่มเลือนลางมากขึ้นทุกที ย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคมของปีที่แล้ว เกิดเหตุสะเทือนใจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี AI เมื่อเด็กชายวัย 14 ปีจากรัฐฟลอริดา ตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง หลังจากเด็กชายตกหลุมรัก ไว้วางใจ และเชื่อฟังคำแนะนำของแชทบอท AI มากกว่าคำเตือนจากผู้เป็นแม่ ในยุคที่ข้อมูลไหลเวียนอย่างรวดเร็ว และความจริงอาจถูกบิดเบือนภายในไม่กี่คลิก การตรวจสอบข้อเท็จจริงหรือว่า Fact Check จึงกลายเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญของสังคม เพราะการท่องโลกอินเทอร์เน็ตในวันนี้ ยิ่งต้องใช้วิจารณญาณและการไตร่ตรองให้มากพอ ก่อนจะปักใจเชื่อในสิ่งที่เราเห็น หรือได้ยินผ่านหน้าจอ สุขสดชื่น สุขสมจิต Thai PBS รายงาน